สร้าง QR Code แบบที่ไม่มีโฆษณาคั่นและไม่มีวันหมดอายุนะครับทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันอ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ เวลาเราจะสร้าง QR Code ครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็จะมา Google เนาะเราก็พิมพ์ว่าสร้าง QR Code แบบนี้ อันนี้มันจะไม่มีวันหมดอายุก็จริงนะครับ แต่เวลาผ่านไปสักประมาณ 10-20 นาทีเนี่ยเราลองมาสแกนใหม่เนี่ยมันก็จะเริ่มมีโฆษณาขึ้นมาคั่นแล้ว เราจะต้องกดข้ามครั้งหนึ่งก่อนนะครับ ถึงจะเข้าลิงก์ของเราได้ ซึ่งเวลาส่ง QR Code พวกนี้ให้ผู้ปกครองหรือว่าให้ครูในโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะเริ่มงงๆแล้วว่ามันจะต้องกดข้ามยังไง ซึ่งตัวนี้มันยากนะครับ ก็ปิดไปเลย ตัวนี้ผมจะไม่ใช้แล้วนะครับ ปิดทิ้งไปนะครับ ก็เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ให้เราไปที่ Google Drive ของเรานะครับ คลิกที่ 9 จุดตรงนี้ แล้วก็เลือกคำว่า Drive นะครับปึ๊บ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ให้เราคลิกขวาตรงที่ว่างๆเนาะ ง่ายที่สุดก็ตรงข้างบนนี่แหละ คลิกขวาไปแล้วก็เลือกคำว่า Google Sheet ผมจะพยายามช้าลงนิดนึงนะสำหรับคนที่ไม่เก่งเทคโนโลยีนะครับ คลิกขวาเลือก Google Sheet นะครับปึ๊บ นี่ เสร็จแล้วนะครับเราให้ทำการขยายช่อง A1 นะครับ ตัวนี้คอลัมน์ A แถวที่ 1 นะคอลัมน์ A แถวที่ 1 ขยายออกมานิดนึง คลิกค่อนข้างจะยากนิดนึงเอา ขยายออกมาปึ๊บนะครับ แล้วทำการเอาลิงก์มาวางนะครับ ลิงก์ที่เราต้องการสร้าง QR Code เนี่ย สมมติว่าผมจะเอาตัวนี้เนาะ ตัว YouTube ของผมเนี่ยไปสร้างลิงก์ สร้าง QR Code นะครับ ขอโทษที สร้าง QR Code แล้วก็เอามาวางปึ๊บ นี่ลิงก์ของเราจะวางอยู่ตรงนี้นะ ตัวที่เราจะสร้าง QR Code นะครับ เสร็จแล้วตัวช่อง B นะครับ ช่อง B แถวที่ 1 ก็ทำการขยายขึ้นมานิดนึงก็ได้ เราจะทำการใส่โค้ดในการสร้าง QR Code ซึ่งผมเตรียมไว้ให้แล้ว จะเอาไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ ตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บ แล้วก็วางกด enter นี่ก็จะขึ้น QR Code ขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งมันเล็กมาก มันเล็กมาก เราก็ทำการขยายนะครับ ทำการขยายขึ้นมาปุ๊บ นี่ก็ได้เห็น QR Code ของเราขึ้นมาแล้วนะครับปุ๊บ นี่คือเสร็จแล้วนะครับ นี่คือเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าจะบอกวิธีแก้นิดนึงนะครับ วิธีแก้ สมมุติว่าผมจะใส่
บ้านปากชม
ตัวนี้ก็แล้วกัน สมมติว่าผมจะเอาตัวนี้ใส่นะปึ๊บ ผมมาทำการสร้างตัวนี้ เราทำการลากตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเมาส์ให้เป็นแบบนี้ แล้วก็ลากขึ้นมาได้เลย นี่ ดูนะ ดูนะ ลากขึ้นมา มันก็จะเปลี่ยนเป็น QR code ของช่องนี้ให้เลยนะครับ แล้วถ้าสมมุติว่าเราอาจเอาไปไว้ช่องอื่นอย่างเงี้ย ตัวนี้สร้างมาจากช่อง A1 ก็คือตัวนี้นะครับ A แถวที่ 1 A นะ A คอลัมน์ A แถวที่ 1 ตัวนี้มันจะเป็น A2 เห็นไหมครับ ตัวนี้ A2 นะ คอลัมน์ A แถวที่ 2 นะครับ แค่นี้เองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไม่มีอะไรมาก